Doctor Strange เนี่ยฉายโรงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังฉายสตรีมมิ่งอยู่ สิ่งที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ มันมีแฟน Marvel คนหนึ่งครับ ที่ผมอยากจะเรียกว่าเป็นแฟน Marvel กิตติมศักดิ์ออกมาพูดถึง Doctor Strange ครับ เขียนยาวเหยียดเลยก็อยากจะเอามาเล่าให้ฟังสักหน่อย เขาได้ดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเขียนบล็อกพร่ำเพ้อพรรณนาว่าโอ้โห ประทับใจมาก ๆ เลย เขาก็คือ George R. R. Martin เจ้าของงานเขียน Game of Thrones นั่นเองครับ George R. R. Martin นะครับ ออกมาเขียนบล็อกส่วนตัวครับ พูดถึง Doctor Strange บล็อกของแกเนี่ยชื่อว่า george r r martin com slash noteblog นะครับ เข้าไปดูได้ หัวข้อของงานเขียนของแกใช้ชื่อว่า fanboying นะครับ topic fanboying นะครับ George R. R. Martin เล่าอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง George R. R. Martin บอกว่าก่อนอื่นผมต้องบอกแบบนี้เลยครับว่า ผมรักหนังเรื่องนี้ครับแซมไรมี่เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้กำกับคนโปรดของผม George R. R. Martin บอกแบบนั้นนะครับ ในขณะที่ตัวละครด็อกเตอร์สเตรนจ์เองก็เป็นตัวละครโปรดของผมเช่นเดียวกันครับ แล้วคราวนี้เนี่ยด็อกเตอร์สเตรนจ์หลุดเข้าไปในมิติที่เหนือจินตนาการ เราได้เห็น alternate reality ที่ทุกอย่างลอยเคว้งคว้างเต็มไปหมด นอกจากนั้นในหนังเนี่ย เรายังได้เจอกับตัวละครคลี George R. Martin บอกว่าแกชอบตัวละครตัวนี้มากๆครับ การดูหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness George R. R. Martin บอกว่ามันคือการย้อนกลับไปสู่ความทรงจำอันหอมหวานในวัยเด็กของแกครับ เพราะว่าอะไร แกเขียนว่าความทรงจำอันหอมหวานที่ว่าก็คือตอนแกอายุ สิบห้า ครับ แกมีโอกาสได้ไป Comic Con ครั้งแรก จัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่ Greenwich Village จัดในห้องเล็กๆครับ ตอนนั้นอายุ สิบห้า เอง เป็นงานที่มีลังกระดาษเยอะๆ แล้วก็มีหนังสือการ์ตูนเก่าวางเต็มไปหมดอะไรแบบนั้นครับ George R. R. Martin บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งของลังกระดาษอ่ะมันมีโพเดียมอยู่ และแกก็ได้เจอกับฟลอยด์สเตนเบิร์กเป็นเลขาของสแตนลีย์มาร่วมงานด้วย แล้วสิ่งที่แกประทับใจจนถึงทุกวันนี้ก็คือ แกได้เจอสตีฟดิตโก้ครับ สตีฟดิตโก้ก็คือ Creator of Spider-Man and Doctor Strange แกเป็นนักเขียน Marvel ครับ โดย George R. R. Martin เล่าว่า ณวันนั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ที่ Comic Con ครั้งแรกเนี่ย แกมีโอกาสได้เข้าไปคุยกับสตีฟดิตโก้แล้วก็เล่าให้แกฟังแล้วเล่าให้สตีฟดิตโก้ว่าผมมาชอบ Doctor Strange มาก ๆ เลย แกบอกว่าดิตโก้ตอนนั้นก็เขินๆนะครับ แต่ก็ยังบอกกลับมาว่าสำหรับแกในฐานะนักเขียนนะ ผมก็ชอบตัวละคร Doctor Strange ที่สุด ดิตโก้บอกว่าเขาชอบ Doctor Strange มากกว่าสไปเดอร์แมนด้วยซ้ำไปครับ แล้ว George R. Martin ก็บอกว่าณวันนี้เนี่ยสตีฟดิตโก้เองก็ยังเป็นมือหนึ่งสำหรับงานเขียน comic ยังใจแกเสมอครับ George R. R. Martin บอกว่าจากความคิดของผมนะ งานหนังเรื่อง Multiverse of Madness เนี่ย มันปลุกความเป็น Marvel fanboy ในตัวขึ้นมาได้เต็มแบบล้นปรี่มากๆเลย แล้วนี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่ง ที่ผมแกใช้คำนี้ที่ผมอดีต Merry Marvel Marching Society อยากจะพูด Merry Marvel Marching Society คืออะไร เขาเรียกว่ากลุ่มแฟนคลับอย่างเป็นทางการของ Marvel Comics ครับ เขาจัดตั้งขึ้นมาในยุค หกสิบ นะครับ สแตนลีย์เป็นคนจัดตั้งขึ้นมา ให้เขียนจดหมายไปสมัคร แล้วก็จะได้ เข็มกลัดได้ เนี่ยได้เซตนี้ฮะ ได้กระดาษได้จดหมายตอบรับได้บัตรสมาชิกได้แผ่นเสียง The Voice of Marvel เป็นเขาเรียกว่า gift set สำหรับ Merry Marvel Marching Society แล้วนอกจากนั้นเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่า George R. R. Martin เนี่ย แกคือตัวจริงของ Marvel Comics ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ผมไปค้นเจอ เด็กชาย George R. Martin เคยส่งจดหมาย ไปคุยกับบรรณาธิการ สแตนลีย์และแจ็คเคอร์บี้ใน Fantastic Four ฉบับที่ ยี่สิบ ครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่แหละครับ George R. R. Martin กับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับ